誰も崩せない築き上げたバリケード固く閉ざしてたはずだったのにどうして。
ณสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าโลกคู่ขนาน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ โลกข้างเคียง เป็นโลกแบบเดียวกันกับโลกมนุษย์ ที่มีอาณาเขตทั้งหมด 10 อาณาเขต โดยแต่ละอาณาเขตก็มีเหล่าโดเมเนียนปกครองอยู่ และมีประชากรอาศัยอยู่เหมือนกับโลกมนุษย์ พวกคนเหล่านั้นมีแต่เด็กสาวที่เรียกตัวเองว่ากึ่งภูต ผู้มีพลังพิเศษ เรียกทูตสวรรค์นิรนามออกมาได้ และเหล่าโดเมเนียนคือผู้มีพลังเกือบเท่าเทียมกับเซเลตัวจริง ที่เคยปกครองอาณาเขตทั้ง10ในอดีต จะเรียกว่าโลกนี้จะเป็นโลกของเหล่าภูตก็ไม่ผิดสักทีเดียว กึ่งภูตนั้นเกิดมาจากอะไร พวกเธอเป็นเหยื่อของการเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเซเล แต่ร่างกายไม่สามารถเข้ากับไซฟิล่าได้ เลยเกิดการอาละวาดและกลายร่างเป็นปีศาจ เมื่อถูกกำจัดไป พวกเธอก็มาเกิดใหม่ที่โลกข้างเคียงแห่งนี้ บางคนมีความทรงจำก่อนตายบ้าง หรือบางคนจำอะไรไม่ได้เลยก็มี และใช้ชีวิตบนโลกแห่งนี้ แต่ทว่ามีอยู่วันหนึ่งก็มีเด็กสาวล่วงหล่นลงมาที่ตอกซอยแห่งหนึ่ง เธอได้ลืมตาตื่นขึ้นมา เธอเสียความทรงจำของตัวเองไปจนหมด ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และชื่ออะไรกันแน่ รู้ว่าตัวเองเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผมสีขาวและดวงตาสีแดง เธอวิ่งไปในเมืองเพื่อหาผู้คน แต่ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในเมืองเลย เหมือนคนโดนลบหายออกไปจากโลกยังไงอย่างนั้นเลย เธอเลยตัดสินใจวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า และได้เจอเข้ากับเซเล ที่มีชุดเดรสสีแดงดำมีนามว่าโทคิสกิคุรุมิ และได้ขอติดตามคุรุมิไปด้วย คุรุมิเลยยอมให้ตามมาแต่โดยดี คุรุมิได้เล่าว่าผู้หญิงคนนั้นคือกึ่งภูตที่กำลังจะกลายเป็น Empty Empty ก็คือกึ่งภูตที่หมดความฝัน ไม่มีความหวังในการใช้ชีวิตว่างเปล่า จนลืมความทรงจำทุกสิ่ง สุดท้ายก็จะค่อยๆหายไปตามชื่อ Empty เนื่องจากเธอคนนี้ไม่มีชื่อหรือลืมชื่อตัวเองไปแล้ว เธอก็เลยเรียกตัวเองว่า Empty นั่นเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ Empty คนนี้หายไป เธอต้องหาความต้องการของตัวเองให้เจอ นั่นคือสิ่งที่คุรุมิพยายามจะบอก Empty คนนี้นั่นเอง คุรุมิได้เดินทางมาถึงโรงเรียนแห่งหนึ่งเพื่อมาแข่งเกมแห่งการฆ่าฟัน โดยจะมีจำนวนทั้งหมด 10 คน ผู้ชนะจะได้ไซฟิล่าที่มีพลังของเหล่าเซเลจำนวน 100 คน ใครที่ได้ครอบครองจะมีพลังเกือบเท่าโดมิเนียนเลยทีเดียว ซึ่งคนจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือโดมิเนียนอาณาเขตที่ 10 ดอมาสเตอร์ คุรุมิต้องการพลังขนาดนั้นไปทำอะไรกันแน่ก็ยังไม่ทราบ แต่จุดหมายของเธอก็คือการชนะการแข่งครั้งนี้ โดยผู้เข้าแข่งขันนั้นก็จะมีโนริไอไอ ทาเคชิตะ อายาเมะ ฮิจิคาตะ อิซามิ โทนามิ ฟูรุเอะ เชริ มุจิกา ฟรอส พ็อกซี่ สังคุเระยุย อิบุซึกิ พานิเอะ ชาง และโทคิสกิ คุรุมิ ก่อนที่เกมฆ่าฟันจะเริ่มขึ้น เอมตี้ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพวกกึ่งภูตบางส่วน จนเริ่มสนิทขึ้นมานิดหน่อยบ้าง และเมื่อถึงเวลาเกมแห่งการฆ่าฟันก็ได้เริ่มขึ้น คนที่โดนเก็บเป็นคนแรกก็คือโนริไอไอได้แพ้ให้กับคุรุมิ คนที่2พานิเอะโดนมูจิก้าฆ่าตาย คนที่3ยุยโดนชางฆ่าตาย คนที่4กับคนที่5อายาเมะกับอิซามิโดนคุรุมิฆ่าตาย คนที่6ฟูรุเอะโดนคุรุมิฆ่าตาย คนที่7มูจิก้าโดนพ็อกซี่ฆ่าตายนั่นเอง ระหว่างการต่อสู้เอมตี้คนนี้ก็ได้ตกลงไปในเสาเหล็กสีดำหรือที่นี่จะเรียกว่าเรียบเรียงโลกข้างเคียง เป็นเหมือนอากาศสั่นไหวที่โลกมนุษย์ เสาเหล็กสีดำนี้จะเกิดขึ้นเมื่อสภาพจิตใจของเหล่าเซเลที่อยู่โลกมนุษย์มีความไม่มั่นคง ดีใจ เสียใจต่างๆ นานา เสาเหล็กแห่งความทรงจำนี้ก็จะขึ้นมาที่โลกข้างเคียง ใครการที่ตกลงไปในนั้น จะได้เห็นความทรงจำของเหล่าเซเลที่โดนชายคนหนึ่งช่วยเหลือเอาไว้ จนทำให้กึ่งภูตมากมายหลงรักชายคนนี้ ชายคนนี้มีชื่อว่าอิซึกะชิโด เขาเป็นตำนานเล่าขานในโลกข้างเคียงที่ทำให้เหล่าเซเลหลงรักได้ ซึ่งเอมตี้คนนี้ก็ได้หลงรักเช่นกัน ความทรงจำที่เธอเห็นก็คือช่วงที่ชิโดตั้งชื่อให้กับโทกะนั่นเอง เขาไม่เกรงกลัวที่จะเผชิญหน้ากับเซเลและเดินไปข้างหน้าเพื่อช่วยเหลือเซเลเสมอ เอมตี้ที่ได้เห็นพลังแห่งรักเลยเริ่มมีความฝัน เธอมีความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน อยากจะไปพบเขาจัง อยากจะกอดเขาจัง อยากจะให้เขาคนนั้นรักฉันเพียงคนเดียว ความปรารถนาของเธอมีเพียงแค่ชิโดเท่านั้น ในขณะเดียวกันคุรุมิที่นอนห้องพักคนละห้องกับเอมตี้ก็กอดหมอนและร้องไห้คนเดียวอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไม่รู้ว่าเธอโศกเศร้าเพราะสิ่งใดกันแน่ กลัวที่ความปรารถนาของเธอจะไม่เป็นจริงอย่างนั้นหรอ หรือกลัวที่จะถูกฆ่าและแพ้เกมอย่างนั้นหรอ เอมตี้คนนี้ไม่เข้าใจและปล่อยให้เธอร้องไห้ต่อไป ค่ำคืนนี้ได้ผ่านไปแล้ว มาถึงเช้าวันต่อมา ระหว่างที่คุรุมิกำลังอาบน้ำอยู่ เอมตี้ก็ได้บังเอิญไปเจอรูปถ่ายใบหนึ่งเข้า เป็นรูปถ่ายของเอมตี้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร ตัวเองจำไม่ได้ว่าเคยถ่ายรูปกับคนคนนี้ด้วย ทำไมคุรุมิถึงมีเจ้านี่อยู่กันนะ เธอยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่ จากนั้นชางก็ได้เข้ามาเคาะประตูหน้าบ้าน และท้าสู้กับคุรุมิ โดยให้คุรุมิเลือกสถานที่ต่อสู้ตามใจชอบได้เลย ซึ่งสถานที่ที่เธอเลือกก็คือกลางถนนในเมืองนั่นเอง และทั้งคู่ก็ได้เปิดฉากต่อสู้กัน ผลของการต่อสู้ก็คือเสมอกัน ทว่าดอมาสเตอร์ได้วางแผนร้ายเอาไว้ คือไม่ยอมให้ใครเป็นฝ่ายชนะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นเอง และคนที่เป็นลูกน้องของดอมาสเตอร์ที่แฝงตัวเข้ามาก็คือพ็อกซี่และพานิเอะ พ็อกซี่ได้ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับปล่อยตุ๊กตาหลายร้อยตัวออกมาโจมตีชายจนเลือดสาด คุรุมิที่ต่อสู้กับตุ๊กตาหลายร้อยตัวไม่ไหว เลยจำใจต้องใช้ไพ่ตายก็คือการจุดระเบิดเมืองแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้คุรุมิได้แอบวางระเบิดเอาไว้อยู่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันซะอีก เธอเลยส่งแอมตี้เข้าไปแอบในท่อระบายน้ำและเริ่มจุดระเบิดทันที เมื่อเสียงระเบิดจบลงแอมตี้ก็ได้ออกมาจากท่อระบายน้ำคุรุมิตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับพาเนเอะที่เรียกลูกน้องออกมาเป็นตุ๊กตากึ่งภูต มันคือตุ๊กตากึ่งภูตที่ตายไปแล้วนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นไอไออายามิ อิซามิ คุรุเอะ มุจิก้า และคนสุดท้ายก็คือฮิริวยูเอะคุรุมิที่เห็นฮิริวยูเอะก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอตามหายูเอะเป็นเวลานานหลายปี พาเนเอะที่เห็นคุรุมิเริ่มไม่มีการตั้งรับใดๆ เลยสั่งให้ยูเอะโจมตีใส่คุรุมิทำให้คุรุมิยอมโดนยูเอะแทงจนเลือดสาด คุรุมิพูดขอโทษยูเอะที่ไม่สามารถปกป้องเพื่อนคนสำคัญเอาไว้ได้ และนอนจมกองเลือด เอมตี้ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาช่วยคุรุมิทันที พร้อมกับถือปืนคาบศิลาเอาไว้ป้องกันตัวฮิเรียวที่เห็นแบบนั้นก็ได้สติขึ้นมาเล็กน้อย และหันคมดาบไปหาพานิเอะ เธอบอกให้เอมตี้พาคุรุมิหนีไปซะ เธอจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้เอง เพราะว่าฮิบิกิน่ะคือเพื่อนคนสำคัญของฉันยังไงล่ะ ฉากตัดไปทางฝั่งคุรุมิที่หลบอยู่ในโกดังร้างแห่งหนึ่ง คุรุมิได้เล่าความจริงให้ฟังว่าความจริงแล้วตัวฉันไม่ใช่คุรุมิหรอกนะ และเธอเองก็ไม่ใช่เด็กสาวผู้ว่างเปล่าด้วย ตัวจริงของฉันก็คือฮิกุโรโมะฮิบิกิ เธอเล่าอดีตของเธอให้แอมตี้ฟัง ย้อนอดีตกลับไปเมื่อหลายปีก่อนฮิบิกิกับยูเอะได้เป็นเพื่อนสนิทกัน ยูเอะเป็นสายต่อสู้ และมักออกไปต่อสู้กับกึ่งภูตอยู่เสมอ ส่วนฮิบิกิไม่ใช่สายต่อสู้ เลยจะอยู่บ้านทำอาหารรอยูเอะกลับมาที่บ้าน เป็นแบบนี้เรื่อยมา ทั้งสองมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ทว่ามีวันหนึ่งยูเอะได้เข้าไปในการแข่งขันของดอมาสเตอร์และไม่ได้กลับมาอีกเลยฮิบิกิมั่นใจว่าดอมาสเตอร์ต้องฆ่าเธอไปแล้วแน่ๆ เลยเริ่มออกล้างแค้นดอมาสเตอร์ แต่ตัวจริงของดอมาสเตอร์คงไม่ได้ถูกเปิดเผยง่ายๆแน่ เลยค่อยๆแฝงตัวไปสืบเรื่องราวของดอมาสเตอร์อยู่หลายครั้ง โดยการแย่งชิงร่างกายของคนอื่น ด้วยคิงคิวลิงทูตสวรรค์นิรนามของฮิบิกินั่นเอง เธอเดินทางไปมาระหว่างอาณาเขตที่ 10 9 8 7 แย่งชิงร่างคนนู้นคนนี้ต่างๆ จนตัวตนของตัวเองเริ่มจะหายไป เพราะใช้ร่างของคนอื่นเยอะเกินไป เพื่อการล้างแค้นแล้ว เธอต้องการร่างที่มีพลังพอๆกับโดเมเนียน เพื่อจะได้มีพลังกำจัดดอมาสเตอร์ได้ แต่ก็ไม่มีใครที่มีพลังมากพอที่จะเอาชนะดอมาสเตอร์ได้เลยจนกระทั่งคุรุมิล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าฮิบิกิที่สัมผัสพลังของคุรุมิได้ เลยขอแย่งชิงร่างกายของคุรุมิมาใช้ล้างแค้นในศึกครั้งนี้ นี่แหละความจริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้น พอพูดจบเธอก็คืนร่างให้กับคุรุมิ คุรุมิที่เหมือนจะไม่พอใจเป็นอย่างมากที่โดนขโมยร่างไปแบบนั้นฮิบิกิได้แต่พูดขอโทษและถามเรื่องยูเอะคุรุมิเลยบอกไปว่ายูเอะยอมสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องเพื่อนรักคนสำคัญ ฮิบิกิที่ได้ยินเลยน้ำตาไหลและดีใจเป็นอย่างมากแค่นี้ก็ตายอย่างสงบแล้วคุรุมิที่ถึงจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดและรู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากรู้สึกแค้นแทนฮิบิกิในบรรดากึ่งภูตที่คุรุมิเคยเข้าไปคุยนั้นพวกเธอไม่ได้อยากจะตายเลยสักนิดแต่ละคนก็มีความฝันแบบเด็กผู้หญิงธรรมดากันทั้งนั้นเพราะแบบนั้นถึงยกโทษให้กับดอมาสเตอร์ไม่ได้คุรุมิยิงกระสุนที่ 4 ใส่ฮิบิกิและไปล้างแค้นดอมาสเตอร์แทนฮิบิกิโดยการบุกถล่มกองทัพตุ๊กตาทั้งหมด 2,000 ตัวเพียงคนเดียวและกำจัดกองทัพตุ๊กตาของดอมาสเตอร์ดอมาสเตอร์ตกใจกลัวกับพลังเซเลที่แท้จริงของคุรุมิทำให้คุรุมิรู้จุดซ่อนตัวของดอมาสเตอร์และยิงกระสุนที่ 3 ใส่ตึกของโรงเรียนจนถล่มลงมาทับดอมาสเตอร์ฮิบิกิที่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองยังไม่ตายและรีบไปหาคุรุมิแต่ศึกการต่อสู้ก็จบลงไปแล้วตัวจริงของดอมาสเตอร์ก็คือพานิเอะนั่นเองส่วนพานิเอะที่เราเห็นตั้งแต่ต้นก็คือตุ๊กตาเพียงเท่านั้นคุรุมิยังไม่ทำการฆ่าพานิเอะและยื่นปืนให้กับฮิบิกิเพื่อทำการจบการล้างแค้นครั้งนี้ฮิบิกิรับปืนของคุรุมิมาและยิงกลางหัวของพานิเอะจนตายการล้างแค้นอันยาวนานของฮิบิกิได้จบลงแล้วเธอดีใจจนน้ำตาไหลช่างยาวนานเหลือเกินในที่สุดก็ล้างแค้นให้กับยูเอะสำเร็จในขณะเดียวกันชางที่รอดตายมาได้ก็ได้เดินมาเจอกับคุรุมิและสัญญาว่าถ้าเจอกันอีกจะต้องชนะคุรุมิให้ได้ส่วนคุรุมิก็ตัดสินใจว่าจะต้องออกไปจากโลกนี้ให้ได้โดยฝ่าอาณาเขตทั้งหมดเพื่อไปเจอเขาคนนั้นและได้รักกับเขาคนนั้นให้ได้ฮิบิกิเลยอาสาจะตามคุรุมิไป โดยจะช่วยเหลือคุรุมิอย่างเต็มที่เลยคุรุมิเลยจำใจให้ฮิบิกิตามมาเพราะฮิบิกิรู้เรื่องราวของโลกนี้เยอะกว่าตนและสถานที่ต่อไปที่คุรุมิกำลังมุ่งไปก็คืออาณาเขตที่ 9 เป็นอาณาเขตแห่งไอดอลนั่นเองจบเรื่องราวของเด็กสาวผู้ว่างเปล่าเรื่องราวของเด็กสาวผู้ว่างเปล่าเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าอยากให้ทำต่ออีกผมขอ100ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวของคิราริลิเนมุเด็กสาวผู้เสียเสียงแห่งการร้องเพลงของตัวเองไปนั่นเองและเรื่องราวของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อก็รอติดตามชมในตอนหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม